กดไลค์ยัง กดติดตามยัง
นั่นคือบาเป้
กดด้วยนะ
มาบวกกันครับ
นั่นแหละ
บวกเลย
เฮ้ย เชี่ยติด จะมาบวกกันครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ GangEarthV2 นะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 ให้ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมเรามารีวิว Battle Pass นะทั้ง 2 แบบเลยทั้งแบบ Standard แล้วก็แบบ Premium นะครับผม ซึ่งผมทำการซื้อไปแล้วก็ แล้วผมทำให้ดูว่าซื้อยังไงนะครับปึ๊บ ราคาก็ประมาณนี้เลยนะครับผม 700 นิดๆอันนี้ซึ่งผมทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็ทั้งหมดจะเป็น 3,000 แต้มนะ แล้วก็ Standard ด้วยนะครับ วิธีการเปิดไอ้ quest Battle Pass นะมันจะอยู่เปลี่ยนเป็น อยู่ตรงหน้า Challenge นะครับผมนี่คลิกเข้าไปเลยมันจะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่ฮัลโหลฮัลหลานิดนึงนะ ก็จะอยู่ใน Challenge เลยนะ นี่เลย อันนี้จะเป็น แพลตินัมนะ พรีเมียมอันนี้พรีเมียม อีกอันนึงก็จะเป็น Standard ธรรมดานะซึ่งผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคนะผมแล้วก็ไปกดที่รับรางวัลเลยนะปึ้งเฮ้ยมันให้เลือกเว้ย จากหลักการนะครับผมเอาเป็นบวก8ดีกว่า เอ้ยหรือเอาอันนี้ไปดีกว่า อันนี้หนึ่งแล้วกันนะอันนี้หนึ่งปึ๊บ6 ถึง 8เราไปลุ้นกันดีกว่า อ๋อนี่ไงมัน ของทั้งหมดมันจะอยู่ในนี้นะ สมุด50 ชิ้นนะก็ตามนี้เลยอันนี้ก็จะเป็น Battle Pass เพิ่มรับแล้วแล้วก็รับอันนี้ด้วย นี่เลยก็เช็คก็ได้ของอะไรมั่งนี่เลยเยอะแยะหมดเลยบวก8 5 ถึง 8อันนี้เงินทั้งหมดนะครับผมของ Battle Pass แบบ Standard นะครับไปดูกันได้เท่าไหร่กัน มีทั้งหมด25รายการนะโหได้ทั้งหมด 20,000 ล้านนะนี่20,000 ล้านนะคุ้มไหมก็ลองไปคิดเอาเอง อันนี้ก็จะเป็นการ์ดนะครับผม เปิดแม่งหมดเลยดีกว่า มีการ์ดบวก8อันนี้6 ถึง 8นะครับแล้วก็นี่5 ถึง 8แล้วบวก8กูไม่มีนี่6 ถึง 8ก็มีการ์ดบวก8อยู่3ใบนะครับ แต่เราใบที่ไม่ใช่บวก8เราพันนิด ไม่ได้เลย อันนี้ก็รู้สึกมันแหลกๆนะ โอเค ก็ อันนี้ของธรรมดานะ เดี๋ยวดูได้เท่าไหร่ ก็ เนี่ยประมาณเนี้ยอันนี้ไม่ใช่นะ ไม่เกี่ยวไม่อยากซื้อมา มาครับผม วันนี้เราจะมาเป็นหน้าม้าแห่งการีน่าจำหน้าผมไว้นะผมเป็นหน้าม้าวันนี้จำเลยหน้าม้าไปครับผม ขอ LN อะบวก8พอ LN บวก8จะได้ป่ะ ลุ้น คือไม่ได้ลุ้นได้บวก5ใช่มันใช่อันนี้นะใบแรกของ standard ของบวก8นะ แหมมันจะสวยจริงๆถ้ามันจะได้ LN บวก5ก็ได้ให้ LN บวก5กูอะเฮีย มา อันนี้ จะเป็นการ์ดเขาจะลุ้นปีมันจะเป็นปีเก่าหน่อยปีเก่าที่แบบว่าลึกเกือบลึก นะถ้าเป็น BTB ก็มันจะดีนะถ้าได้โรนัลโด BTB มันจะดีมากนะครับผมแต่โอกาสเป็นไปได้ก็ 0.01 นะ ขนาดผมเป็นหน้ามานะเฮ้ย ผมขอโทรหา GM แป๊บนึงนะ สวัสดีท่านไปเลยนิดนึงนะผมทำคลิปอยู่ท่านช่วยนะโอเคเข้าใจแล้วครับครับ นะ ซึ่งผมโทรไปขออนุญาตแล้วเขาปล่อยเลทให้เรียบร้อยแล้ว ไม่เชื่อคุณไปดูนะโรนัลโดบวก8มาลุ้นลึกแล้วโอ้โห EBS โอ้โห ไม่ไฟส้มไม่มี บาเลซี่ โอ้โหพัน เฮ้ยผมจะเป็นคนโชคร้ายขนาดนั้นเลยหรือไงวะ อันนี้ใบสุดท้ายของ standard นะ ว่าจะขาดทุนหรือ จะกำไร ถ้ากำไรขออยู่ประมาณ 200,000 ล้านจะ ดีมาก จะดีมากแต่ค้างไปแล้วแหลกด้วย โอ้โห FA มีไฟใครวะ โอ้ช้าแล้วเกิดโอ้โห ประทงอะไรโก จบแล้ว จบแล้วครับนาย โอ้โห ก็ลองไปดูแล้วกันนะ standard นะครับ standard ของผม ประมาณนี้คนอื่น standard ยังไง รีวิวหน่อยนะ ก็สรุปผลประกอบการของ Battle Pass Standard นะครับผมก็จะได้นี่เลยนะ3ตัวบน นี่โก1ตัวนะครับผม115สโมสรอะไรไม่รู้ ไม่ตัวเขาอะไว้ตีบวกอะไรตีบวกดีๆนี่เองนะครับแล้วก็บาริซี่ ครึ่งเอาบวก8ก็บวก8ก็แทบจะไม่มีราคาอยู่แล้ว เท่าไหร่เอง อะไร11 ล้าน ไอเนี่ยให้บวก8ก็ได้นะถ้าจะให้บวก5มันน่าเกลียดเกินไปนะครับขอปรับปรุงนิดหน่อยนะ เปลี่ยนใหม่แล้วแบบเปลี่ยน rate ให้หน่อยนะครับผมเนาะโอเคก็รีวิวจบ Battle Pass ของ Standard เรียบร้อยแล้วขอแคปไว้หน่อยแล้วกันนะว่าได้ตัวนี้นะครับผมข้อมูล3ตัว top ใบ3ตัวใบ top มา โอเคครับผมจบ วิว Battle Pass แบบพรีเมียมนะ นี่แบบพรีเมียมก็จะเข้าหมด Standard เลยนี่ Standard ผมรับไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าพรีเมียมมา พรีเมียมมันจะฮาหลูฮาหลาก็เหมือนได้2ชิ้น2ชิ้นนะ2ชิ้น เราต้องไปดูเลยเราขอเลือก เอาบวก8ละกัน อันนี้ขอเลือกบวก8นะ เราไม่อยากเสี่ยงดวงแล้วพอ อันนี้ จะได้ทั้งหมด100ชิ้นนะครับผมพรีเมียมจาก standard มันจะได้แค่50ชิ้นเนาะโอเคอันนี้จะเป็นแบบคล้ายๆคูณ2อ่ะก็ว่านไป อันนี้ขอดูอนุญาตดูเงินนะ44ใบนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ จากของ standard ได้แค่20ล้านเนาะอันนี้จะได้40ไหมหรือจะได้มากกว่า ว้าวอันนี้40คูณ2ไป คูณ2ไป อ่ะเคลียร์ไปเลย เราจะได้แย่เหมือนแบบของ standard หรือเปล่าเราต้องไปดูกันใช่ไหม แบบทำคลิปแบบโคตรเร็วๆแต่ทำ quest โคตรนานนะอันนี้ quest ที่แบบว่ายาวนานมาก44ใบนะ ไม่รู้ได้ใบเขาเรียกจะได้ไฟส้มไหมแบบเปิดการ์ดธรรมดาด้วยนะครับผมใบส้มไหม LN ไม่ส้มนะ โอ้ไมเคิลโอเว่นไอ้เหี้ย221ไอ้เหี้ยก็คือ ใบกาก GB จะได้ไหม มันจะลึกไปไหม เราต้องไปดูครับผมไปครับผม มาครับ ได้อะไรลุ้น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 โหช้าขนาดนี้ดูทรง มีไฟเปล่ามีไฟส้มไหมนะโอ้โห BTB ครับ ลึกโอ้โห เฮ้ย อาจารย์ครูคุณครู ก็ BTB นะตามที่เราคาดไว้แต่ไม่ใช่ไม่ควรมาได้อย่างนี้มันไม่ใช่แล้ว BTB 96จำนวน2ใบไปครับผม ถ้าเปิดใบนั้นอ่ะอันนี้จะเป็นปีแคปนะโอ้ไม่มีไฟ หรือเราต้องเปิดกลางคืนนะ โอ้โห EBS ไม่มีไฟด้วยมี อยากได้ไฟส้มอ่ะ ว้า มันก็จะประมาณนี้อารมณ์แบบ รู้แล้วเราก็เปิดไปแล้ว นั่นแหละมันไม่ใช่ของเรา ไปครับผม ไม่มีไฟอ่ะ โอ้โหบวก8ยังไม่ได้นะ บวก8ยังไม่ได้เลยช่างน่าเสียใจ ถ้าไม่หยิบบวก8มาก็คงไม่ได้บวก8อันนี้ BTB นะเห็นกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะมาแล้ว เฮ้ยมีไฟเว้ย เฮ้ยอิตาลีเฮ้ย CM ใครอะ BTB ใครวะ นึกไม่ออกโอ้โห คือราคา น่ารักอะ มานะครับผมใบสุดท้ายนะครับผมของ Battle Pass Premium นะครับผมเนาะ ก็ใบสุดท้ายแล้วบวก8นะ ซึ่งใบแรกเปิดไปได้อะไรก็ไม่รู้นะครับผมไม่มีไฟด้วย ก็นะครับผมใบสุดท้ายแล้วขอแบบมีไฟใหญ่ๆเวอร์ๆนิดนึงนะครับผม ขอเป็นไอ้นี่ก็ได้นะสลาตันอิชบาอิชโมวิลก็ได้นะของ LOL นะ หรือจะเป็นฮาแลนด์นะของ SPL นะ FA จะเป็นของเป็นใครไม่ได้นอกจากตอเลสก็ได้อะขอตอเลส แล้ว BTB ขอโรนโดบวก8แล้วกันนะ คือ22 HR ไม่รู้ตัวอะไรมั่ง นะครับผมก็ไปดูเลยนะ ไม่รู้ได้อะไรอะ กดยังไง กดตรงเมื่อกี้กดตรงกลางอย่างเดียวเลย เอาเปิดอย่างเงี้ยเปิดเฉียงเฉียงไปครับ ตื่นเต้นเลย สลาตันสลาตันโอ้โห BTB มีไฟโรนโดปึ๊บอองลีไม่ใช่อองลีแล้วจบแล้ว โอ้โห น่าเกลียดจังวะโอ้โหแบบอันนี้พรีเมียมนะเว้ยเฮ้ยพรีเมียมนะทำแบบนี้ไม่ได้นะตายแล้ว ผมได้อย่างนี้ได้ไงวะ ตายแล้วครับโอ้โห โดนแล้วไง โอเคนะครับผมก็ เนี่ยบวกกันกูยังไม่ถึงเงิน M เลย40เนี่ยโอ้โห อันนี้พรีเมียมนะตอนนี้พรีเมียมนะจำหน้ามันไว้ มีฟูลแลมปารีสเชงชแมงเฮ้ยนี่พรีเมียมนะเว้ยเนี่ยพรีเมียม นี่ใครไม่รู้ ไอ้หัวโล้น อาจารย์คุณคูณโอ้โห เรา อันนี้ก็จะเป็นของ Standard นะครับผมนอนและอีกอันหนึ่งก็จะเป็นของพรีเมียมก็ประมาณนี้ดูเอาเองนะใครจะซื้อใครจะดวงดีก็ดูเอาครับ อิตาลีสีคล้ายๆกัน อิตาลีเฮ้ย นี่มันแจกประเทศอิตาลีป่ะเนี่ยถามจริง ของแท้ โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ยังไงก็ถ้ากดไลค์กดแชร์แบบดูผมไว้นะครับผมก็ดูเข้ามาดูเยอะนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับผมเนาะ โอ้ยครั้งหน้าครั้งนี้อาจจะเกลือแต่ครั้งหน้าอาจจะไม่เกลือก็ได้นะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ GangEarthV2 ด้วยนะครับผมจะได้มาทำคลิปแนวนี้นะครับผมแล้วก็รีวิวทั่วไปนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดี